คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ก็วันที่ 4 แล้วนะครับ 4 สิงหา ช่วงแรกเราก็มาดูสูตรเก่าเล่าใหม่ครับ สูตรที่ ทำผลงานดีครับงวดที่ผ่านมาเข้ามา คิวชุดวันนี้นะครับวันที่ 4 นะครับ สิงหาจะเป็นชุดเลขเด่นเลขคู่ครับ เรามีเข้ามา 3 สูตรเลยนะแต่คลิปนี้เราจะมาดูสูตรนี่ครับเด่น110บนก่อน เด่น110บนครับ งวดที่ผ่านมาครับเราคำนวณ369ออกอะไรครับ391ใช่ไหมครับ1 สิงหาคม391จะเห็นว่าเลข3กับเลข9เนี่ยเข้ามา10กับตำแหน่ง100บน ก็เป็นว่าสูตรถูกต้องครับจะเดินหน้าต่อเนื่อง เราเข้ามา3สูตรนะครับสูตรเด่นพวกเด่นๆอย่างเงี้ย เด่น110เมื่อกี้ใช่ไหมครับอันนี้เด่น100หน่วย100หน่วยเนี่ย คำนวณกัน671อ๋อไม่ใช่แผ่นนี้นะครับขอโทษครับ100หน่วยเนี่ยคำนวณกัน671โอเคถูกต้องครับออก391นี่ครับ แผ่นนี้3ดาวเลยนะ วันนี้จะลงคลิปที่2 1เข้าตำแหน่งหน่วยบนนี่ครับ2สูตรแล้วเนี่ย ยังมีนะ เด่นคู่เนี่ยประเภทนี้110 100หน่วยแล้วก็จะมี10หน่วยถูกไหม เข้ามาทั้ง3สูตรเลยนะ แต่คลิปนี้พรุ่งนี้เพิ่งจะลงให้นี่คำนวณ692ออก391นะครับ9เข้า10บน แหมถ้าไม่10หน่วยบนนะถ้าไม่หน่วยล่างนี่สวยงามเลยนะ3ชุดนี่92เข้ามา นะสวยงามดีเหมือนกันสูตรนี้นะครับโค้งสุดท้าย3ดาวเดี๋ยวพรุ่งนี้จะลงสูตรนี้ให้ อ้าวงั้นก็เราก็กลับมาในคลิปแรก ในสูตรแรก มาดูกันสิว่าผลงานที่ผ่านมาสูตรนี้เราคำนวณกันยังไง นะครับ สูตรดีๆนะ สูตรแม่นๆนี่หายากเนอะหายาก เดี๋ยวต่อไปก็จะติดดาวเป็น2ดาวแล้วเพราะมันสูตรเก่าเล่าใหม่ งวดที่ผ่านมาเราใช้แค่หลัก10 3ตัวหน้าครั้งที่1บวก2 3 3คงที่นี่คำนวณกันอย่างนี้ หลัก10 3ตัวหน้าครั้งที่1นี่มีรางวัลที่1มี2ตัวล่างมี3ตัวหน้าครั้งที่1คือเลข1 1ไปบวก เอาหลักเดียวเลยนะบวก2คงที่ได้เลข3 3บวก3คงที่ได้เลข6 6บวก3คงที่ได้เลข9 3 6 9 3 6 9ออก3 9 1ไหม3กับ9เข้าตำแหน่ง10 ร้อยบน ตามที่เราเฟ้นหาข้อดีเลยทั้ง2หลักเลย สวยงามเลยสูตรนี้นะเอามาให้ว่า เป็นคลิปแรกของวันนี้วันที่4สิงหาคม นะเราจะมาดูงวดที่16สิงหาคมจะเป็นอย่างไร ใช้สูตรนี้นะแต่ดูสถิติย้อนหลังไปนิดนึงก็นี่นะ ที่0เข้ามาตำแหน่ง10บนนะ403 3เข้าหลัก10 938นะอันนี้4เข้าหลัก10ร้อย446 0เข้าหลักร้อย095 5เข้าหลักร้อย567นะแล้วก็เลขอะไรเลข6เข้าหลัก10 967เลข2กับเลข5เข้าหลักร้อยกับหลัก10นี่เข้า2หลักนี้ดีจังเลยนะ2งวดละ นะ258 25แล้วก็8นี่เข้าหลัก10 28งวดที่ผ่านมานะ 3-4 วันก่อนเนี่ยวันที่1สิงหาคม3กับ9ก็เข้าหลัก10หลักร้อยเลย391เอาเราจะเดินต่อเนื่องไป เป็นชื่อสูตรเก่าเล่าใหม่เนาะ หลัก10 3ตัวหน้าครั้งที่1บวกอะไรเอ่ย2 3 3คงที่นะ ภายใต้ชื่อที่ว่า โค้งสุดท้ายนะ110บน2ดาว สถิติโดยรวม9งวด16สิงหาคมนะ3บวก2เป็น5 5บวก3เป็น8 8บวก3เป็น11ได้เลข1รอผลครับ5 8 1อ้าวเอาตัวนี้ไปก่อนนะครับ ตัวนี้ไปก่อนนะครับสูตรเก่าเล่าใหม่ หลัก10 3ตัวหน้าครั้งที่1บวก2เป็น3บวก2เป็น5เดินหน้า3เป็น8เดินหน้า3เป็น11ได้เลข1 5 8 1ครับ2หลัก คู่หน้า ลองดูลองพิจารณาดู พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้โชคดีครับสวัสดีครับ
คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย